ปลาหยังพี่น้อง
ปลากระพงครับปลากระพง
ปลากะพง
ปลากระพงวังครับ
มื้อนี้พ่อน้อยเพิ่นก็มีปลาสวงผักสองตัวเนาะครับเนาะ
ได้หน่อย
ของ พ่อน้อยเฮ็ดสัตว์จริงๆเด้อครับบ่ได้มีที่ตัว
ปลาอะไรพ่อต้องกินปลาไหลก่อน
อืม
อันนี้ก็ยังมันเดี๋ยวเจ้า
เนาะครับบัดนี้
นี่แหละครับปลาดิบนั่นวาซาบิ
ปลากระพง
ไอ้ ผักกาด
หอม
เป็นไดคะเนี่ย
สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับสวัสดียามมื้อเช้าครับผม
ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องสุข
นี่
โอ้เสียงเครื่องบิน
คนจ้ะ
ธรรมดานะครับ เล็กหัวครับผม
แม่นหยังล่ะพ่อแม่น
ใส่ระบบ
เล็กบิน
แม่นหยังล่ะ
เลี้ยวหาก็บ่เห็นเลยครับนี่
แม่นหยังอะ
ปลาเข็ง
ปลาเข็งทะเลบ่
ปลาเข็งใหญ่
นี่เพิ่นเอิ้นปลาปลาหยังจ้ะ
โอ้ยบ่แม่น
ปลาหยังพี่น้อง
ปลากระพงครับปลากระพง
ปลากระพง
ปลากระพงวังครับปลากระพงวังธรรมชาติ
ปลา ปลากระพงสิครับ
ครับบ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อ
ไปไปตกไปได้หรืออยู่บ่เจ้าของ
เอ่อพอดีไปเอาอยู่วังหมู่มาบ่อหมู่มาครับ
อ๋อจ้ะ
ครับ
อืม
เนี่ยเขาเอิ้นปลากระพงแม่นบ่ครับพ่อน้อย
ครับ หมู่เลี้ยงอยู่แถวๆสมุทรสาครก็เลยไปเอามาสองตัว
คันผมไปตกได้ผมว่าปลาเข็งหมดแล้วนี่เนาะ
ตัว ประมาณโลหนึ่งโลขีดโลสองขีดประมาณนี้แหละครับ
ครับ
เพิ่น
โอ้นี่ดูความยาวด้วยนี่
อืม
ศอกผมเนี่ย
เพิ่นขายโลเท่าใดเนาะ
อืม
โลละร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ
อ่า
ปานนั้นติพ่อน้อย
ครับครับมื้อนี้ผมก็บ่ได้อยู่กินน้ำเด้อกับพ่อปอมก็ให้พ่อปอมกับพี่ใจกับพี่คนเฮ็ดกินเนาะ
ครับ
จ้ะ
แต่ว่าผมกลับไปเฮ็ดงาน
ผม
เพิ่น
ครับไปเฮ็ดงาน
ลางานบ่ได้เนาะพ่อน้อยเนาะ
ลางานบ่ได้ครับ
ลาได้อยู่ดอก แต่ว่าบริษัทมันเป็นของเพิ่น
เออ เป็นเจ้าของบริษัท
เป็นเจ้าของบริษัท
พ่อน้อยเราเป็น
manager
เป็นบริษัทเลยครับพ่อน้อย
เป็น manager บริษัทครับก็เลยลำบากใจแหน่
เอาเนาะพ่อปอมเนาะเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับครับผมครับ
ครับผม
จ้า
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆจ้าพ่อน้อยอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ครับจะมีผัดปลาไหลเนาะวันนี้ผมจะขอโชว์เองเพราะพ่อได้ปลาไหลมา แต่เครื่องปรุงก็มีเนี่ยฮะ
ได้ยังเนี่ย
เอ่อขมิ้นตะไคร้ข่าหอมแดง
อันนี้เฮ็ดสูตรของภาคเหนือบ่
ใช่ครับแม่แล้วก็มีใส่ไม้แขวนด้วย
ปลาแกง
นี่ครับแขวน
นี่ปลาแกงของภาคเหนือจ้ะ
ใช่ไหมดับคาว ก็จะมีพริกก็หลายอย่างเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปตำโอเค
ตำเครื่องจ้ะ
เดี๋ยวตำเครื่องครับแล้วก็โอเค เดี๋ยวไปดูพี่สุใจเด้อ
จ้ะ
อ่ะตามผมมาครับ นี่
คนควบอะไร
นี่
โอ้
อะไร โอ้
สวัสดีค่ะ
ครับผม มื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอั่นคือมณฑลสิเฮ็ดผัดเผ็ดว่าซั้นก็เลยมาสับให้เพิ่น
จ้ะโอ้เสียงรบกวนจักหน่อยเด้อพี่น้องเฮ็ดปลาไหลเฮาสิผัดเผ็ดแม่นบ่จ้ะ
ครับแม่ก็จั่งใดจั่งมาตามต่อนะครับ
จ้าอันนี้เดี๋ยวมื้อนี้มีแต่พ่อครัว
ครับ
อันนี้กำลังสิผัดเครื่องจ้ะจ้ะตอนนี้ได้เฮาเฮ็ดเครื่องผัดแล้วแล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
จ้ะ
นี่เด้อพี่น้อง
ปลาไหลจ้ะ
ปลาไหลครับผม
เออ
พ่อปอมาจากสารคาม
อยากกินอันผัดเผ็ดแบบไทยๆว่าซั่นกินข้าวเจ้า
ใช่แม่ใช่ครับ
เป็นต้ม
อันนี้ อันนี้อันนี้สูตรผมเอง
<laughs> จ้ะ
สูตรผมไม่มีตำราเด้อ
จ้ะ
แล้วแต่ใครจะชอบเด้อทำเอา
ทางเหนือเขาเจ้าเอิ้นเอิ้นว่าจั่งใด
คั่วแฮมแม่
คั่วแห้ง
บ้านผมเขาจะห้องคั่วแฮมครับ
คั่วแห้ม
คั่วแฮมครับผม
จ้ะ
ที่เครื่องที่ตะกี้กับใส่เข้าไปแล้วแต่สูตรเด้อพี่น้องคือคั่วแฮมเอียนบ้านเขาเอียนเนาะ
จ้ะ
สูตรไผ่สูตรมันเด้อพี่น้องอ่าเริ่มหอมละใส่เข้าไป
อืม
พอมันแฮมก่อนได้เป็นคั่วแฮม
หอมมากเลยพี่หอมหลาย
โอ้สุดีซานเนี่ยก็พี่น้องกันนั่นนะครับผม
ครับผมใช่ใช่พี่ใช่
วัฒนธรรมมันก็คล้ายๆกันนะก็
ครับ
ถ้ามันต้องไปแยกด้วยเนาะแต่ผมชอบนะผมชอบเอ่อแบบอีสานแบบกินง่ายๆเนาะไม่มากินง่ายๆครับตอนนี้รู้สึกว่ากินมันจะรุนแรงแล้วตอนนี้ไอ้โอ้โหจามกัน
จ้ะบัดนี้อั่นปลากระพงที่พ่อน้อยเพิ่นเอามาฝากเนาะสุดใจ
ครับผม
เฮาสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะบัด
ว่าสิอั่นแล่เฮ็ดวาซาบิให้พ่อกินเบิ่งว่าซั้นพ่ออยากกิน
เออบ่เคยกินปลากระพงจักเทื่อเนาะเพิ่นว่าปลากระพงว่าซั้น
อืม แล้วก็โตมันสิต้มยำ
อ๋อมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดแนวกินสองอย่างเนาะ
ครับผม
เฮ็ดไอ้ผัดเผ็ดปลาไหลกับไอ้เฮ็ดปลากระพงจ้ะ
ครับผมสิแล่แล้วก็สิเฮ็ดวาซาบิพ่ออยากกินวาซาบิว่าซั้น
สดๆอยู่เนาะ
แต่ว่าก็อย่าอย่าว่ากันเด้อเพราะว่ามือสมัครเล่น
<laughs>
ได้ได้แต่เบิ่งใน YouTube ว่าเขาลอยแล่กันจั่งใด
เออ
ผู้ใดแล่เป็นก็แนะนำเด้อครับ
โอ้ท่านผู้ชมถือกินหยังบ่น้อเนาะ <laughs>
โอ้ยกินนี่สุดยอดครับกินผักเครื่องเทศหอม
เฮ็ดอยู่ในครัวอำเนาะถ้ามาเฮ็ดอยู่หน้าบ้านนี่โอ๊ย <laughs> กินไปทั่วหมู่บ้านเลย แต่เก่าเพิ่นคือว่ามันคาวแรงแม่นบ่ป้า
มันก็คาวคือกันแหล้วแม่ แต่ว่าคนภาคกลางเขาเจ้า กินปลานี่เขาเจ้า บ่เคยกินดิบเนาะเขาก็ว่ามันคาวแหล้ว บ้านเรา ปลาขาวอยู่น้ำก็ยังกินเนาะ ลองเบิ่ง ถ้าบ่ลองก็บ่รู้เดะครับผมว่า
แม่นจ้ะ
แต่มันก็ แต่พี่น้อยไปเอามาจากบ่อล่ะจากบ่อธรรมชาติเขา
อ๋อปลาบ่ได้เลี้ยงแม่นบ่
เพราะว่า ไอ้ นายน้อยอีสานฟิชชิ่งอ่ะเพิ่นสิ
จ้ะ
ถนัดทาง ทางการหาปลาตกปลา บัดนี้เพิ่นเลยสิมีกลุ่ม หมู่พวกเพิ่นหลาย เพิ่นก็สิรู้ว่า ปลาหม้องใดมี เพิ่นก็สิ ไปเอามาได้
เป็นไดน้อทาง
ได้แล้วแม่
เสร็จแล้วเหรอ
นี่ครับหน้าตา
หน้าตา อ่าปรุงแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยแม่ พอแฮม
คั่วแห้ง
ใส่จานเลย เตรียมเสิร์ฟ
เอาไม่ขิบเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้พ่อ ให้พ่อที่แม่
จ้ะ
ตอนนี้พ่อวอร์มเครื่องไว้ละ
เออ
วอร์มเครื่องท่าละ
<laughs> อ่ะจ้ะ
ไปนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปท่ากินข้าวด้วยกันครับนี่ นี่ครับผมครับ
ตอนนี้ สิแลปลากระพงเฮ็ดหยังก็ตอนนี้
เอ่อ จะ คือปลา เอ่อพี่น้อยเนาะที่มาฝากเนาะแล้วก็เราก็จะทำอะไรนะพี่
พ่อปอมจะกินปลาปลาดิบ
ปลาเด็บปลาเด็บแล้วมันต้องแล่ต้องแล่เนาะเพื่อนต้องแล่แบบนี้เนาะ
แยกหนัง นี่แหละ
อืม
นี่สวย ปลามันสดด้วยแหละน่ากิน
ครับ
เห็นแล้วอยากกินอ่ะ
มันเป็นปลาไม่ใช่ปลาบ่อนะพี่พี่น้อยเอามานี่คือปลาแบบธรรมชาติเด้เนี่ย
อืม
อ่า
อันนี้เพิ่นก็เปิดครัวอิหยังก็ มณฑล Channel
ครับ อ๋อของผมมาแม่
อ่า
ของผมเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยแม่ผมผมไม่
<laughs>
ผมผม
ปีละคลิป
เออเปลี่ยนเลย
แล้ว
ลงลงปีละ
แล้วแต่คิดได้
อ่าแล้วครับ ขอบคุณพี่น้อยนะครับผมพี่น้อยอีสานฟิชชิ่งครับผม
นายน้อยอีสานฟิชชิ่ง
ครับนายน้อยอีสานฟิชชิ่งครับ
ปลามันสดจริงๆนะ
โอ้แกมาดู ถ้าใครอยากว่าแกได้ได้ปลามาอย่างไหนก็ไปดูคลิปเด้อครับ
อืม
นายน้อยอีสานฟิชชิ่ง
ฝากกดเข้าเบิ่งเข้าติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นจ้ะ
ครับ อ่ะพ่อ
สับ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 ต้มยำ
คำ อ่า ให้ผมดูหน่อยนะเป็นเป็นคำหนึ่งเดียวเนี่ยนะ
เออ ไล่ไล่เขาเนาะ
<laughs>
ไปกินกับปุ่นนี่
นี่แหละสวยพี่ สวยเลย
นี่จ้ะเขาเจ้าเคยเป็นเชฟ
อืม ครับผม
นี่แหละของแท้
เชฟอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับผมเชฟ
Home Chef
เชฟบ้าน
Home Chef การทำอาหารนี่ไม่เกี่ยวนะ
ๆครับ
ขอให้เราทำออกมากินได้พอ
ใช่พี่ใช่ใช่
อย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง
ครับ คือการทำอาหารมันไม่มีตายตัวไงสูตรอะ
ไม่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 
แล้วแต่จะปรุงสูตรใครสูตรมันว่าเถอะ
ครับมันต้องมีการแลกเปลี่ยนนะ
ครับ แต่นี้ผมผมก็ทำมั่วๆนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
ไป
อ่ะ
จ้ะ
โอ้นี่
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับ
น้ำเดือดแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมสิใส่ปลาเลย
โอ้
นี่ครับปลาที่ หลังจากเฮ็ดวาซาบิมา อย่าซ้ำนี่ละเขาก็สิมาเฮ็ดเป็นต้มยำนี่เป็นน้ำซุป
ต้ม ใส่กระดูกต้มนั่นเนาะ
ครับต้มกระดูกต้มหนังต้มอ่างมัน
จ้ะ ตอนพี่เพิ่นอยู่ทางนั้น
ครับ มาเล่นน้ำผีมณฑล แต่เราก็ต้องมาเฮ็ดกินอยู่นี่คือกัน เพราะว่า ไปซื้อกินก็สิบ่บ่ปานใดแล้วมันติดแล้วครับ
<laughs>
ติดการเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้ว
เฮ็ดกินน่ะสิ ไปซื้อกินก็ จั่งใดล่ะเนาะ
ยากครับยาก
อ่า
ครับปัจจุบันปรุงเด้อปัจจุบัน ปรุงใส่ปกติตอนนี้มันมีพริกเผานำ
อ๋อ
พริกเผา
มีพริกเผาโอ้ผลเครื่องครัวเพิ่นจ้ะพี่น้อง
ต้มยำแบบกึ่งลาวกึ่งไทย แล้วก็สูตรใครก็สูตรใครเขาจะว่า
อ่า ผู้ใดมักอันใดก็เฮ็ดเลยนะ
ครับ กับข้าวไทยกับข้าวกับข้าวนี่บ่ได้เคี่ยว
เพิ่นมีผงชูรสคือเฮาบ่
มีหมดแม่
อยู่กรุงเทพ
คือกันหมด
อืม
มีมีมีเห็นว่ากันอย่าอย่าอย่าว่าบาปเพิ่นหลาย
นี่โตะคือเฮานะ
เออเพิ่นก็หัวลกหัวหลอนคือกัน
มีผงนัวบ่
เพิ่นกับผมบ่ค่อยมีคือกันช่วงนี้ว่าซั่น
ติ เออนึกว่ามันมีแต่เฮากินหลาย
กินว่าซั่นเพิ่นว่าของของชอบ ของชอบเลยมัน
แม่นน้ำปลาบ่ล่ะ
น้ำปลาแท้
อ๋อของอันอิหยังก่อเป๋าฮื้อบ่
ครับ
โอ้โฆษณาให้เพิ่นลืม
น้ำปลาก็ใส่แล้ว ก็สีตอนนี้ครบหมดแล้วครับตอนนี้ก็รอแค่
จ้ะ
จัดโต๊ะเลย
จ้ะตอนนี้เป็นมากรุงเทพเฮาก็ได้กินนั่นเด้พ่อใหญ่ เอาพ่อใหญ่สวัสดีเพิ่นแหน่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม
นอนหัวกะลุกจ้าเพลีย
เพิ่งลุกตื่นมา
นอนพักผ่อน
อืม
ตื่นสวยครับผม
มีผู้มื้อนี้มีผู้เฮ็ดแนวกินให้กินจ้า
ครับ <laughs>
มากรุงเทพ สำบายจักหน่อย
วันนี้ข้าวสวยเด้อพี่น้องเด้อ
มากรุงเทพเนาะ
อืม
ครับอ่า
สวยปะนะ
มากรุงเทพต้องข้าวเหนียวเออเอ้ยข้าวกระจุย
กินข้าวสวย
ครับ
ได้กินข้าวเหนียว
ตื่นสวยต้องกินข้าวสวย
อืมผมอยากต้มยำมาเทก่อนบัดนี้ลืม
อืม
จ้า
โอ้
ตัวว่า
โอ้มีต้ม
ใช่
โอ้ย
เออ
อืม
ลืมตอนนั้นแหม จ้ะ อันนี้มีอันนี้ผัดปลาไหลเนาะคั่วอิหยังก็คั่วแห้ง
ปลาไหลครับ
อ่า
คั่วแฮมครับผมคั่วแฮมสูตรผมเองนะสูตร
คั่วแห้ม คั่วคั่วแห้มสูตรเมืองเหนือ
สูตรมณฑลครับผม
ยับสูตรมันต้น
สูตรเมืองเหนือเจ้า
คน
คั่วแฮมสูตรเมืองเหนือเด้พ่อใหญ่เออพ่อใหญ่บ่ทันได้ชิม
นี่แหละครับ อ๋อ
หน้าตาต้มยำจ้ะ
ต้มยำปลากระพง
อืม
โอ
ขอบคุณพี่น้อยครับผ้ ม
จ้าขอบคุณนั่น นายหน่อยอีสานฟิชชิ่งค่ะ
หอม
ของ
ป๊าด
หอมเลย
พอหน่อยอีสานจริงๆเด้อครับเพิ่น
เอาชิมดูหน่อยสิ
ปลาสดๆอ่ะพ่อชิมนะ
มีปากพงมาว่าซั่นมา ครับผมโอ้ ซิมก็แซ่บคือเก่าสังเกตมึงแล้วครับผม
เนี่ยได้แล้ว
ส่วนไหนคือเสียงให้จริงๆเนาะ
อ่ะพี่นั่งเลย
ที่
อ๋อสอนทอง
ที่ตรงนั้นก็ได้
ไม่ ไม่เป็นไร
ไม่ใช่
ซิมมือเด้อครับ
สาย เป่านี่ได้พอ
เป่าแน่เด้อฮ้อนคัก
เป็นไงลองซิมเบิ่ง สุดยอดบ่
เบ
ฝีมือฝีมือสุดใจจ้ะอันนี้
้ย ยอดเลยครับผม
อันนี้ฝีมือมณฑล
ปลาไหลพ่อต้องปลาไหลก่อน
ชิมอันนี้
อืม
อันนี้ฝีมือมณฑลจ้ะ
อันนี้ปลาไหลเด้อครับเด้อ
ผัดเผ็ดปลาไหลฝีมณฑลจาก
คั่วแฮมครับคั่วแฮม
คั่วแฮม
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 คั่วแฮมเมืองเหนือเจ้า
โอ้ย นี่ครับผมสิบมือเด้อครับ
นี่
ให้จักนิ้วพ่อใหญ่ โอ้
สิบไปเลยครับผม
สุดยอด
สิบนี่หมายถึงว่าอย่าทำอีกเด้อ
ครับ ครับ
เนี่ยตัวนี้ให้ไล่พ่อพ่อลองกินเบิ่ง
จ้ะ โอ้อันนี้
นี่
อืม
เอาจับมือเลยเอามือจับเลย
เพิ่นวัฒนะอันนี้อันนี้อิหยัง
อันนี้มันหยังเนาะครับบัดนี้
นี่แหละครับปลาดิบนั่นวาซาบิ
ปลา
ปลากระพงพี่น้อยครับ
ปลากระพง
ปลากระพงดิบ
ผม
โอ้เพียครับ
จิ้มวาซาบิก่อนพ่อนี่นั่นแหละ
จิ้มวาซาบิ
โอเคมาเป็นไง
มาสบีมันเป็นหยังเหรอเจ้าติ
เยี่ยม
ไอ้ ผักกาดหิน
ผักกาดหินบ้านเฮาเห
ประกาศให้
โอ้
รอพ่อใหญ่
โอเคเอาลองลองลองเบิ่งพอ
เขาเอิ้นว่าเจียว
เป็นไง
มันคือพระแต่เนาะกินจวนสุแนวแต่เนาะบัดนี้เนาะ มันคือหลวงปู่แต่เนาะบัดนี้เอา
เอากินเบิ่ง
กินสุแนวล่ะครับ บ่เบี้ยดอกติ
จำคักแต่น้อเนาะเป็นไดน้อ
นี่เอาลุย
นี่ครับผม
สุดยอด
จิ้มมาแล้วครับผม
หอม
อืมเป็นไดพ่อใหญ่
มันคือเสียดังคือจังหยังเนาะบัดนี้โอ้ แนวใดอีกเนาะบัดนี้เนาะเนาะว่า
เอา วาซาบิอีสาน
ครับ
วาซาบิ
เอากินแต่บิดวาซาบิอีสานเนาะ
เอา ใส่กันนะครับบัดนี้
อืมเป็นไดพ่อใหญ่
สุดยอดพ่อครับ
เบิ่งสุดใจกัน
กว่าความดัง
อื
ปืด
มเป็นได
เอ้ย
อ่ะ แซ่บ อืม
สุดยอดพี่มณฑล
มันคือเสียบกระดอกกระเดียดเลย
เห็นบ่
อืม
เพิ่นเอาเอาเอาสอนบ่ถนัดบัดนี้มือเลยบัดนี้
สุดยอดดู
ผู้ใดพากินวะ
มันอาจจะอร่อยกว่าแซลมอนเลยนะ
เสียบกระดอกกระเดียดเลย
จริง
เนี่ย ใส่เลยครับบัดนี้
มันอร่อยกว่าแซลมอน
เอาเอามือเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ยบาดนี้
ปาด พ่อน้อยพ่อน้อยปาดขอบคุณพ่อน้อย
ต้อง
เด้อครับวันนี้เบิ่งมึง อุ้ย มันมาเสียบกับเสียบเนี่ยแท้ แต่ว่า ระวังเนี่ยมันออกดังแค่นั้นแหละครับ หอมเปียก
อ่ะมันทดลองดู
นี่แหละของแท้พี่
โอ้
ได้ไหม
ทำไมกุมหัวเลย
มันไม่เผ็ดนะผมว่าตัว
กูหัวกันบ่นั่น
ตัวตัวผมว่าตัวนี้มันจืดนะ
ลองมึงครับผมเปิด
แสดงว่าสุดใจเคยกินสุดใจบอกอาการคักทอหมู่
บอบอ ตัวนี้มันจืดวาซาบิตัวนี้จืด
ว้า
เออ
ว กินเลยออกดังเนาะ
โอ้โหสุดยอดเลย ปลา
น้ำตาน้ำตาออกเลยครับผม
ปลาสดๆเนาะอือหือ
เปิด เอาเลยครับ มันมักคักสมัน
สั่นมาพ่อใหญ่เอ้ยอยู่บ้านเฮาบ่มีเด้อปลากระพง
บ่มีเลยครับมีแต่ปลาเข็งมีแต่ปลาเข็งกับปลาขาวเลยครับอยู่บ้านเนาะ
บ่เป็นหยัง
เออ
นายน้อยอีสานฟิชชิ่งต้องรับผิดชอบ
เนี่ยครับ โอ้ แม่น้อยอีสานจริงเลยของพ่อน้อยเด้อครับ
สุดยอดไหม
สุดยอดพี่อร่อยปลาสดเลย
ใส่อยู่ไปครับ
พ่อใหญ่ก็เอาสอนนั้นตักน้ำก็ได้
นี่ละมันยังคัก
สุดยอดบ่พอ
โอ้ใส่บ่ได้งุ่มดังไว้ เจ้าไหนมาแสบดังกระดอกกระเดียแท้
เพิ่นเอิ้นวาซาบิ
ผมว่า เอาตัวนั้นลงมาหั่นแล้ว
โอ้ย
ตัวนั้นน่ะ
นี่ครับผม
จริงๆไม่พอ
ใส่เข้าไป
จริงๆพี่จัดเลย
ไม่พอ
ไม่พอไม่พอ
เป็นไงพ่อใหญ่ เอากินหลายคำแล้วคือกินคำใดก็คืองุ่มคำนั้น
นี่ครับ ที่สุดใจว่าไม่พอเด้อครับเนี่ย
อืม
บ่พอ
ไม่พอครับ
เอาอีก
ครับ
มี
จัด
เออมาอีกแล้ว
อีก
จัด
มี
บาดนี้
อีกหนึ่งมีอีกหนึ่งตัวจ้ะ
อีก ครับ
เจ้านั้นมาแสบดังกระดอกกระเดียแท้นี่
เอากระปังตะบะวาซาบิเนาะพ่อใหญ่
โอ้ย
อ่ะกินข้าวเลยพ่อใหญ่มา อันนี้ปลากระพงโอ้ยน้ำสีสันเลยพี่น้อง
อืมเบิ่งพอกินปลาดิบมันสุดยอด
เปียก
โอ้บัดนี้เพิ่น
บ่เคย
บ่กินฮอดข้าวเลยบัดนี้
บ่เคยได้กินซาซาบิจักเที่ยซาซาบิว่าติ
วาซาบิพ่อใหญ่
ปลาดิบ
โอ้
พอ สุดยอดอีหลีนั่นแหละ
ที่เขาอ่านเอาปลาแซลมอนมากินกับเนาะ
ครับแซ่บไอ้ตัวตัวตัวนี้แซ่บกว่าแซลมอนครับ
อืม
ติ แซลมอนเราก็บ่ได้กินสดๆเดะล่ะอันนี้เราได้กินสดๆเนาะ
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับตัวนี้แซ่บกว่าแซลมอน
จ้ะ
ผมว่าปลากระพงนี่แซ่บกว่าแซลมอนเลย
อ๋อจ้ะ
อันนี้คือ ผัดปลาไหลของ ของลูกชายของมณฑลครับ เขาเอิ้นผัดหยังเหรอผัดเหนือ
ไอ้คั่วแฮม
คั่วแฮม
ก็แฮม นี่ก็แฮมนะครับเด้อ
คั่วแฮมคั่วแฮมของบ้านเราก็เอิ้นคั่วให้มันแฮมนะพ่อใหญ่
อื ม
มื้อนี้ขออนุญาตกินข้าวเจ้าเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับผม มาเอาเทียบอย่างนี้กับเจ้ามันได้เขาสิเว้าไทยดิ
ลิ้นบ่แข็งบ่พอ
ครับ บ้านจังมาเลยโอ้อร่อย
อืม มาอะไรจ๊ะสิว่าอีกแล้วดิ
โอ้อร่อย
อืมอร่อยครับผม
มาอะไรจ๊ะ
อืม
นี่พ่อ
ครับ
นี่
คันบ้านเฮาก็ว่าแซ่บปื๊ด
ของแท้
หัวปลากระพง
ในผักไเนี่ยสนมเนี่ย โอ้
เป่าหน่อยเด้อพ่อใหญ่
เขาเอิ้นมากินฮ้อนบ่มีการเป่าครับผม บ้า นี่ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อหน่อยเด้อครับเพิ่นเอา ปลาพงมาตอนเราผมเอาปลาไหลมาให้ ต่างคนต่างแลกกันปลาต่อปลาครับ
อืม
มันผมตัวเหงาผมก็เจ้าตัวสั่น เออผมกินปลาตะบิ นี่ก็ปลา
ปลาซาบิ
ปลากระพงครับผม
สุดยอด
กินมาได้งุ่มดังไว้ดิ
บ่พอกินนี่เบียร์
นี่
บ่แล้ว
พ่อจังได
โอ้
แนวได้แซ่บมันก็กิน
แซ่บอีหลี
กินตัวครับ
แซ่บคัก
คันบ่แซ่บจะกินเด้อพี่น้องเลยคันแซ่บยังกินครับผม นี่ เอาแล้วครับ ใส่ไปแล้วครับผม
อย่าลืมผัดคั่วแห้งผมเด้อคั่วแห้งผมอ่ะ
เดี๋ยวแจ่วน่าได้ดอกกินมาได้ออกรังมานั้น
อย่ากิมหลายตาพ่อใหญ่
ครับผม
อย่ากิมหน่อยกิมหลายก็แซ่คือเก่าหั่น
คือเก่า
อ่า
ทำกับผักกระเดากินหน่อยก็ขม กินหลายก็ขมคือเก่า ก็แฮม
ก้อยมันแหมบ้านเฮานี่ล่ะพ่อใหญ่
ก็แฮมปลาไหลเด้อครับก็ต้มปลากระพง แล้วก็ปลากระพงสดๆนะครับและเนี่ยกินกับ
อืมครับ
เจ้าสบิครับผม สุดเด็ดโยดที่พอกิน
บ่
มันสิหมดก่อน
ผมสิเคลียร์ให้พี่น้อง เบิ่งว่าต้องต้องต้องเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งครับทุกคน
อืม
ผมก็เพิ่งมากินปลากระพงวาซาบิครั้งแรกคือกันตัวนี้
ครับ
สุเที่ยเห็นแต่เห็นเอ่อ
แต่กี้กินแต่พวกแซลมอน
ครับ
เมื่อกี้เห็นแต่เพิ่นพากันกินแซลมอนนะจ๊ะ
มันแซ่บอ่ะผมว่าแซ่บกว่าแซลมอน
อืม
อืมแซลมอนเราบ่ได้กินสดๆแต่ว่าสิมาฮอดเราเนาะ โอ้เป็นไดน้อกินข้าวมื้อนี้
บ่เป็นหัวปลาตองเด้อครับ นี่เขาเอิ้นว่าหัวปลา หัวปลายัง
ปลากระพงพอ
หัวปลากระพงครับผม หัวปลากระพงมันเฮาบ่มีดิ มีแต่ปลาเข็ง
บ่มีเหรอ
อืม
กับปลาตอง กินปลาต้องกินหัว พอครัวต้องกินขี้
อืม แต่แต่แบบที่ขี่ขี่มันเนี่ยบ่มีเลยพ่อ
<laughs> มันยังถูกต้อง บ่มีว่ะ บ่ได้ร้อยกินขี้ปลาพงเหมือนก่อนว่ะ
พุงเลย ต้มยำหัวนี่สบาย
นี่ครับ โอ้โหหัวมันคือหัวปลาตองแต่ว่า คือดังมาอยู่นี่ขาดดินี่เป็นเนี่ย คล้ายๆว่าหัวแหลม
อืม
เอาดูดกันนะพ่อใหญ่
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
คือหัวปลามันเฮาบ่ดูดเบิ่งกัน
ไข่คือหัวปลาตอง จุดหัวเด้อครับ โอ้ย
เสียงดูด
แซ่บหลาย
เออ
มื้อนี้ผมให้ก่อนหนึ่งเลยให้ให้ให้ลูกชายเลยครับผม โกยสารเข้ากรุงเลยครับ
อ่ะเอาลองเบิ่งกันนะพ่อใหญ่
อ้าวลองเบิ่ง
โอ้ยน้อนายจิโกจังก่อยอีสานถิ่นดินแดงบักหัวแข็งตามซอยบ่ย้อนไผพ่อเก่า
อ้าวเชิญ เรา
สาวสั่งไอ้สั่งตายเสด็จอุ่นบุญบ้านใดแม่นข่อยสิกวนฟอนกวนเขามาแม่เจ้าไอ้หนุ่มสุมกกก็เฮามาโฮมาแซวแอวกันลงฟอนกินเหล้าก็มีแต่ลิ้นกับเสก็ร้องเบิ่งแล้วได้ก็ได้บ่เมาจักเทีย บ่หากมีตั้งแต่เอีย บ่หากมีตั้งแต่เอียเอีย เฮาบ่ต้องเอาเมียกินเหล้าก็พอ สักลายปันว่าสวนสัตว์ลูบเสียหัวขาดลูบหน้าปากหออินเสียมีปีก็ต้องห่อเวลาเจอบางตัวละตัวไก่ตัวมันเจอกับก้อยมันเฮียนมาครบเครื่องตรงมีเรื่องสุมือกินเหล้าเทียไร นี่ไงอายจิโกมันนองจ้างไล่ออกจนว่าข่อยตกงานตกงานมันก็คือออกลูกค้าแหงก็ถูกแสนแสบกะบานทางเผือกบ่มีค่าโดยสารก็เที่ยวละลานเดินเตะเลยมา บอกไทยควายก็บอกบอกของละตกลุ่มตกล่องละคนหัวเซลเซล
เนี่ย เออ
พระเอกงานครับกระตุดแช้มาจากพระอยากได้เงาละจีโกมาเด้อโกจังค่อยมันทำสงเปิดได้ควงจีโกจังไงบ่ใจไหลผมขืนแจกเวินเวินลูกเป็นหมูเป็นสาวแจกเวินเวินลูกเป็นหมูเป็นสาวพวกผู้สาวก็สั่งทางดังอยู่คือมาทางดังอยู่คือมา
เออ
โอ้ สวัสดีเด้อครับบัดนี้
สวัสดีค่ะ